สุวรรณสามชาดก เมื่อครั้งที่พระโคดมพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญเมตตาบารมี ครั้งหนึ่งมีสหายสองคนรักใคร่กันมาก ต่างก็ตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้เคียงกัน ไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ ทั้งสองคนตั้งใจว่าถ้าฝ่ายหนึ่งมีลูกสาว อีกฝ่ายหนึ่งมีลูกชาย ก็จะให้แต่งงาน เพื่อครอบครัวทั้งสองฝ่ายจะได้ผูกพันใกล้ชิดกันไม่มีเสื่อมคลาย อยู่ต่อมาฝ่ายหนึ่งก็มีลูกชายชื่อว่าทุกุลกุมาร และอีกฝ่ายหนึ่งก็มีลูกสาว ชื่อว่าปาริกากุมารี เด็กทั้งสองมีรูปร่างหน้าตางดงาม สติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีจิตใจมั่นอยู่ในศีล เมื่อเติบโตขึ้น พ่อแม่ของทั้งสองก็ตกลงที่จะทำตามที่เคยตั้งใจไว้ คือให้ลูกของทั้งสองบ้านได้แต่งงานกัน แต่ทั้งทุกุลกุมารและปาริกากุมารี ต่างก็บอกกับพ่อแม่ของตนว่า ไม่ต้องการแต่งงานกัน แม้จะรู้ดีว่าอีกฝ่ายเป็นคนดี รูปร่างหน้าตางดงาม และเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กก็ตาม ในที่สุดพ่อแม่ของทั้งสองก็จัดการแต่งงานให้จนได้ แต่แม้ว่าทุกุระและปาริกาจะแต่งงานกันแล้ว ต่างก็ยังประพฤติปฏิบัติเสมือนเป็นเพื่อนกันตลอดมา ไม่เคยประพฤติต่อกันฉันสามีภรรยา ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองคนก็มีความปรารถนาตรงกันคือ ประสงค์จะออกบวช ไม่อยากดำเนินชีวิตอย่างชาวบ้านธรรมดา ซึ่งจะต้องพัวพันกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อเป็นอาหารบ้าง และเพื่อป้องกันตัวเองบ้าง เมื่อได้อ้อนวอนพ่อแม่ทั้งสองบ้านอยู่เป็นเวลานาน ในที่สุดทั้งสองก็ได้รับคำอนุญาตให้บวชได้ จึงพากันเดินทางออกสู่ป่าใหญ่ และอธิษฐานออกบวช นุ่งห่มผ้าย้อมเปลือกไม้ และไว้มวยผมอย่างดาบส บำเพ็ญธรรมอยู่ในศาลาในป่านั้น ด้วยความเมตตาอันมั่นคงของทั้งสอง บรรดาสิงสาราสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ต่างก็มีเมตตาจิตต่อกัน ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน ต่างหากินกันด้วยความสุขสำราญ ต่อมาวันหนึ่งพระอินทร์เล็งเห็นอันตรายซึ่งจะบังเกิดแก่ทุกุลดาบส และปาริกาดาบสสินี จึงตรัสบอกแก่ดาบสว่า ข้าพเจ้าเล็งเห็นว่าอันตรายจะเกิดขึ้นแก่ท่าน ขอให้ท่านจงมีบุตรเพื่อเป็นผู้ช่วยเหลือปรนนิบัติในยามยากลำบากเถิด ทุกุลดาบสจึงถามว่า อาตมาบำเพ็ญพรตเพื่อพ้นความทุกข์ อาตมาจะมีบุตรได้อย่างไร อาตมาไม่ต้องการดำเนินชีวิตอย่างชาวโลก ที่จะทำให้ต้องวนเวียนอยู่ในความทุกข์อีก พระอินทร์ตรัสตอบว่า ท่านไม่จำเป็นจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างชาวโลก แต่ท่านจำเป็นจะต้องมีบุตรไว้ช่วยเหลือปรนนิบัติ ขอให้ท่านเชื่อข้าพเจ้าเถิด ท่านเพียงแต่เอามือลูบท้องของนางปาริกาดาบสสินี นางก็จะตั้งครรภ์ ลูกในครรภ์ของนางก็จะได้เป็นผู้ดูแลท่านทั้งสองต่อไป เมื่อพระอินทร์ตรัสบอกดังนั้น ทุกุลดาบสจึงทำตาม ต่อมานางปาริกาก็ตั้งครรภ์ ครั้นครบกำหนดก็คลอดบุตร มีผิวพรรณงดงามราวทองคำบริสุทธิ์ จึงได้ชื่อสุวรรณสาม ปริกาดาบสนีเลี้ยงดูสุวรรณสามจนเติบใหญ่ในป่านั้น มีบรรดาสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิดแวดล้อมเป็นเพื่อนเล่น ตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่ สุวรรณสามหมั่นสังเกตจดจำสิ่งที่พ่อแม่ได้ปฏิบัติ เช่น การไปตักน้ำไปหาผลไม้เป็นอาหาร เส้นทางที่ไปหาน้ำและอาหาร สุวรรณสามพยายามช่วยเหลือพ่อและแม่กระทำกิจกรรมต่างๆเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้พ่อแม่ได้มีเวลาบำเพ็ญธรรมตามที่ประสงค์ วันหนึ่ง เมื่อทุกุลดาบสและนางปาริกาออกไปหาผลไม้ในป่า เผอิญฝนตกลงมาอย่างหนัก ทั้งสองจึงหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้จอมปลวก โดยไม่รู้ว่าจอมปลวกนั้นมีงูพิษอาศัยอยู่ น้ำฝนที่ชุ่มเสื้อผ้าและมุ่นผมของทั้งสอง ไหลลงไปในรูของงู งูตกใจจึงพ่นพิษออกมาป้องกันตัว พิษร้ายของงูเข้าตาของทั้งสอง ความร้ายกาจของพิษทำให้ดวงตามืดมิดไปทันที ทุกุลดาบสและนางปริกาดาบสสินี จึงไม่สามารถจะกลับไปถึงศาลาที่พักได้ เพราะมองไม่เห็นทาง ต้องวนเวียนคลำหาทางอยู่แถวนั้นนั่นเอง คนทั้งสองต้องเสียดวงตาเพราะกรรมในชาติก่อน เมื่อครั้งที่ทุกุลดาบสเกิดเป็นหมอรักษาตา ปาริกาเกิดเป็นภรรยาของหมอนั้น วันหนึ่ง หมอได้ไปรักษาตาของเศรษฐีคนหนึ่งจนหายขาดแล้ว แต่เศรษฐีไม่ยอมจ่ายค่ารักษา ภรรยาจึงบอกกับสามีว่า พี่จงทำยาขึ้นมาอย่างหนึ่งให้มีฤทธิ์แรง แล้วเอาไปให้เศรษฐีผู้นั้น บอกว่าตายังไม่หายสนิท ขอให้ใช้ยานี้ป้ายอีก หมอตาทำตามที่ภรรยาบอก ฝ่ายเศรษฐีเชื่อในสรรพคุณยาของหมอก็ทำตาม ตาของเศรษฐีก็กลับบอดสนิทในไม่ช้า ด้วยบาปที่ทำไว้ในชาติก่อน จึงส่งผลให้ทั้งสอง ต้องตาบอดในชาตินี้ฝ่ายสุวรรณสามเมื่อคอยพ่อแม่อยู่ที่ศาลา ไม่เห็นกลับมาตามเวลา จึงออกเดินตามหา ในที่สุดก็พบพ่อแม่วนเวียนอยู่ข้างจอมปลวก เพราะในตาบอดหาทางกลับไม่ได้ สุวรรณสามจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อพ่อแม่เล่าให้ฟัง สุวรรณสามก็ร้องไห้แล้วก็หัวเราะพ่อแม่จึงถามว่าเหตุใดจึงร้องไห้แล้วก็หัวเราะเช่นนั้น สุวรรณสามตอบว่า ลูกร้องไห้เพราะเสียใจที่พ่อแม่ในตาบอด แต่หัวเราะ เพราะลูกดีใจที่ลูกจะได้ปรนนิบัติดูแล ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกมา พ่อแม่อย่าได้เป็นทุกข์ไปเลย ลูกจะปรนนิบัติไม่ให้พ่อและแม่จะต้องเดือดร้อนแต่อย่างใด จากนั้นสุวรรณสามก็พาพ่อแม่กลับไปยังศาลาที่พัก จัดหาเชือกมาผูกโยงไว้โดยรอบ สำหรับพ่อแม่ไว้ใช้จับเป็นราวเดิน ทำอะไรอะไรได้สะดวกในบริเวณศาลานั้น ทุกๆวันสุวรรณสามจะไปตักน้ำมาให้พ่อแม่ไว้ใช้ไว้ดื่ม และไปหาผลไม้ในป่ามาเป็นอาหาร เวลาที่สุวรรณสามออกไปหาผลไม้ บรรดาสัตว์ทั้งหลายจะพากันมาแวดล้อมด้วยความไว้วางใจ เพราะสุวรรณสามเป็นผู้มีเมตตาจิต ไม่เคยทำร้ายแก่ฝูงสัตว์ สุวรรณสามจึงมีเพื่อนแวดล้อมเป็นบรรดาสัตว์นานาชนิด พ่อแม่ลูกทั้งสามจึงมีความสุขสงบปราศจากความทุกข์ร้อนวุ่นวายทั้งปวง อยู่มาวันหนึ่งพระราชาแห่งเมืองพาราณสีพระนามว่ากบิลยักขราช เป็นผู้ชอบออกป่าล่าสัตว์ พระองค์ออกล่าสัตว์มาจนถึงท่าน้ำที่สุวรรณสามมาตักน้ำไปให้พ่อแม่ พระราชาสังเกตเห็น รอยเท้าสัตว์ชุกชุมในบริเวณนั้น จึงได้ซุ่มคอยที่จะยิงสัตว์ที่ผ่านเดินมากินน้ำ ขณะนั้นสุวรรณสามนำหม้อน้ำมาตักน้ำไปใช้ที่ศาลาดังเช่นเคย มีฝูงสัตว์เดินตามมาด้วยมากมาย พระราชาทอดพระเนตรเห็นก็ทรงแปลกใจว่า สุวรรณสามเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา เหตุใดจึงเดินมาพร้อมกับฝูงสัตว์ ครั้นจะเข้าไปถามก็เกรงว่าสุวรรณสามจะตกใจหนี แล้วก็ไม่ได้ตัว จึงคิดที่จะยิงธนูให้หมดกำลังเสียก่อน แล้วค่อยจับตัวไว้ซักถาม เมื่อสุวรรณสามลงไปตักน้ำแล้วกำลังจะเดินกลับไปศาลา พระราชากบิลยักขราชก็เล็งธนูที่อาบด้วยยา ถูกสุวรรณสามที่ลำตัวทะลุจากขวาไปซ้าย สุวรรณสามล้มลงกับพื้นแต่ยังไม่ถึงตาย จึงเอ่ยขึ้นว่า เนื้อของเรากินไม่ได้ หนังของเราเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ จะยิงเราทำไม คนที่ยิงเราเป็นใคร ยิงแล้วจะซ่อนตัวอยู่ทำไม กบิลยักขราชได้ฟังวาจาอันอ่อนหวานเช่นนั้นก็ยิ่งแปลกใจทรงคิดว่า หนุ่มน้อยนี้เป็นใครหนอ ถูกเรายิงล้มลงแล้วยังไม่โกรธเคือง กลับใช้ถ้อยคำอันอ่อนหวาน แทนที่จะด่าว่าด้วยความโกรธแค้น เราจะต้องแสดงตัวให้เขาเห็น คิดดังนั้น พระราชาจึงออกจากที่ซุ่ม ไปประทับอยู่ข้างๆสุวรรณสาม พลางตรัสว่า เราชื่อกบิลยักขราชเป็นพระราชาแห่งเมืองพาราณสี เจ้าเป็นผู้ใดมาทำอะไรในป่าแห่งนี้ สุวรรณสามตอบไปตามความจริงว่า ข้าพเจ้าเป็นบุตรของดาบสชื่อว่าสุวรรณสาม พระองค์ยิงข้าพเจ้าด้วยธนูพิษ ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส พระองค์ประสงค์อะไรจึงยิงข้าพเจ้า พระราชาไม่กล้าตอบความจริงจึงแสร้งกล่าวเท็จว่า เราตั้งใจจะยิงเนื้อเป็นอาหาร แต่พอเจ้ามาเนื้อก็เตลิดหนีไปหมด เราโกรธจึงยิงเจ้า สุวรรณสามแย้งว่า เหตุใดพระองค์จึงพูดอย่างนั้น บรรดาสัตว์ทั้งหลายในป่านี้ไม่เคยกลัวข้าพเจ้า ไม่เคยเตลิดหนีข้าพเจ้าเลย สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนของข้าพเจ้า พระราชาทรงละอายใจที่พูดความเท็จแก่สุวรรณสาม ผู้ถูกยิงโดยปราศจากความผิด จึงตอบตามความจริงว่า ความเป็นจริงตามที่เจ้าว่า สัตว์ทั้งหลายไม่ได้กลัวภัยจากเจ้าเลย เรายิงเจ้าก็เพราะความเขลาของเราเอง เจ้าอยู่กับใครในป่านี้ เจ้าออกมาตักน้ำไปให้ใคร สุวรรณสามบ้วนโลหิตออกจากปากแล้วตอบพระราชาว่า ข้าพเจ้าอยู่กับพ่อแม่ซึ่งตาบอดทั้งสองคนอยู่ในศาลาในป่านี้ ข้าพเจ้าทำหน้าที่ปรนนิบัติพ่อแม่ ดูแลหาอาหารและน้ำสำหรับท่านทั้งสอง เมื่อข้าพเจ้ามาถูกยิงเช่นนี้ พ่อแม่ก็จะไม่มีใครดูแลปรนนิบัติอีกต่อไป อาหารที่ศาลายังพอสำหรับหกวัน แต่ไม่มีน้ำ พ่อแม่ของข้าพเจ้าจะต้องอดน้ำและอาหารเมื่อปราศจากข้าพเจ้า พระราชา ความทุกข์ความเจ็บปวด ที่เกิดจากการถูกยิงด้วยธนูของท่านนั้น ยังไม่เท่าความทุกข์ความเจ็บปวด ที่เป็นห่วงพ่อแม่ของข้าพเจ้าจะต้องได้รับความเดือดร้อน เพราะขาดข้าพเจ้าเป็นผู้ปรนนิบัติ ต่อไปนี้ พ่อแม่คงจะไม่ได้เห็นหน้าข้าพเจ้าอีกแล้ว สุวรรณสามกล่าวรำพันแล้วร้องไห้ด้วยความทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง พระราชาได้ยินดังนั้นก็เสียใจยิ่งนักว่า ได้ทำร้ายสุวรรณสาม ผู้มีความกตัญญูสูงสุด ผู้ไม่เคยทำอันตรายต่อสิ่งใดเลย จึงตรัสกับสุวรรณสามว่า ท่านอย่ากังวลไปเลยสุวรรณสาม เราจะรับดูแลปรนนิบัติพ่อแม่ของท่าน ให้เหมือนกับที่ท่านเคยทำมา จงบอกเราเถิดว่าพ่อแม่ของท่านอยู่ที่ไหน สุวรรณสามได้ยินพระราชาพูดให้สัญญาก็ดีใจ จึงกล่าวทูลว่า พ่อแม่ของข้าพเจ้าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก ขอเชิญเสด็จไปเถิด พระราชาถามว่าสุวรรณสามจะสั่งความไปถึงพ่อแม่บ้างหรือไม่ สุวรรณสามจึงขอให้พระราชาบอกกับพ่อแม่ว่า ตนฝากกราบไหว้พ่อแม่มากับพระราชา เมื่อสุวรรณสามประนมมือกราบลง ก็สลบไปด้วยพิษธนู ลมหายใจหยุดมือเท้าและร่างกายแข็งเกร็งด้วยพิษยา พระราชาทรงเศร้าเสียใจยิ่งนัก รำลึกถึงกรรมอันหนักที่ได้ก่อขึ้นในครั้งนี้ แล้วก็ทรงระลึกได้ว่า ทางเดียวที่จะช่วยผ่อนบาปอันหนักของพระองค์ก็คือ ปฏิบัติตามวาจาที่สัญญากับสุวรรณสามไว้ คือไปปรนนิบัติดูแลพ่อแม่ของสุวรรณสาม เหมือนที่สุวรรณสามได้เคยกระทำมา พระราชากบิลยักขราช จึงได้นำหม้อน้ำที่สุวรรณสามตักไว้นั้น ออกเดินทางไปที่ศาลาที่สุวรรณสามบอกไว้ ครั้นไปถึง ทุกกุระดาบสได้ยินเสียงฝีเท้าพระราชา ก็ร้องถามขึ้นว่า นั่นใครขึ้นมา ไม่ใช่สุวรรณสามลูกเราแน่ ลูกเราฝีเท้าเบาไม่ก้าวหนักอย่างนี้ พระราชาไม่กล้าบอกออกไปในทันทีว่าพระองค์ยิงสุวรรณสามตายแล้ว จึงบอกแต่เพียงว่า ข้าพเจ้าเป็นพระราชาแห่งเมืองพาราณสี มาเที่ยวยิงเนื้อในป่านี้ ทุกุลดาบสจึงเชิญให้พระราชาเสวยผลไม้ และเล่าว่า บุตรชายชื่อสุวรรณสามเป็นผู้ดูแลจัดหาผลไม้ไว้ให้ ขณะนี้สุวรรณสามออกไปตักน้ำ อีกสักครู่ก็คงจะกลับมา พระราชาจึงบอกด้วยความเศร้าเสียใจว่า สุวรรณสามไม่กลับมาแล้ว บัดนี้สุวรรณสามถูกธนูของข้าพเจ้าถึงแก่ความตายแล้ว ดาบสทั้งสองได้ยินดังนั้นก็เสียใจยิ่งนัก นางปาริกาดาบสสินีนั้นแต่แรกก็โกรธแค้นที่พระราชายิงสุวรรณสามตาย แต่ทุกุระดาบสได้ปลอบประโลมว่า จงนึกว่าเป็นเวรกรรมของสุวรรณสามและของเราทั้งสองเถิด จงสำรวมจิตอย่าโกรธเคืองเลย พระราชาก็ยอมรับผิดแล้ว พระราชาตรัสปลอบว่า ท่านทั้งสองอย่ากังวลไปเลย ข้าพเจ้าได้สัญญากับสุวรรณสามแล้วว่าจะปรนนิบัติท่านทั้งสอง ให้เหมือนกับที่สุวรรณสามเคยทำมาทุกประการ ดาบสทั้งสองอ้อนวอนพระราชาให้พาไปที่สุวรรณสามนอนตายอยู่ เพื่อจะได้สัมผัสลูบคลำลูกเป็นครั้งสุดท้าย พระราชาก็ทรงพาไป ครั้นถึงที่สุวรรณสามนอนอยู่ ปาลิกาดาบสสินีก็ช้อนเท้าลูกขึ้นวางบนตัก ทุกุระดาบสก็ช้อนศีรษะสุวรรณสามประคองไว้บนตัก ต่างพากันรำพันถึงสุวรรณสามด้วยความโศกเศร้า ขณะนั้นปาลิกาดาบสสินี ลูบบริเวณหน้าอกของสุวรรณสามรู้สึกว่ายังอบอุ่นอยู่จึงคิดว่า ลูกอาจจะเพียงแค่สลบไปยังไม่ถึงตาย นางจึงตั้งสัตยาธิษฐานว่า สุวรรณสามลูกเรา เป็นผู้ที่ประพฤติดีมาตลอด มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่อย่างยิ่ง เรารักสุวรรณสามยิ่งกว่าชีวิตของเราเอง ด้วยสัจจะวาจาของเรานี้ ขอให้พิษธนูจงคลายไปเถิด ด้วยบุญกุศลที่สุวรรณสามได้เลี้ยงดูพ่อแม่มาตลอด ขออานุภาพแห่งบุญ จงดลบันดาลให้สุวรรณสามฟื้นขึ้นมาเถิด เมื่อนางปริกาตั้งสัตยาธิสถานจบ สุวรรณสามก็พลิกกายไปข้างหนึ่ง แต่ยังนอนอยู่ ทุกุลดาบส จึงตั้งสัตยาธิสถานเช่นเดียวกัน สุวรรณสามก็พลิกกายกลับไปอีกข้างหนึ่ง ฝ่ายนางเทพธิดาวสุนทรี ผู้ดูแลรักษาอยู่บริเวณเขาคันธมาศ ก็ได้ตั้งสัตยาธิสถานว่า เราทำหน้าที่รักษาเขาคันธมาศมาเป็นเวลานาน เรารักสุวรรณสามผู้มีเมตตาจิต และมีความกตัญญูยิ่ง ด้วยสัจจวาจานี้ ขอให้พิษจางหายไปเถิด ทันใดนั้นสุวรรณสาม ก็พลิกกายฟื้นตื่นขึ้น หายจากพิษธนูโดยสิ้นเชิง ยิ่งกว่านั้นดวงตาของพ่อและแม่ของสุวรรณสาม ก็กลับแลเห็นเหมือนเดิม ทำให้พระราชาทรงพิศวงยิ่งนัก จึงตรัสถามว่า สุวรรณสามฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร สุวรรณสามตอบพระราชาว่า บุคคลใดเลี้ยงดูปรนนิบัติบิดามารดา ด้วยความรักใคร่เอาใจใส่ เทวดาและมนุษย์ย่อมช่วยคุ้มครองบุคคลนั้น นักปราชญ์ย่อมสรรเสริญ แม้เมื่อตายไปแล้วบุคคลนั้นก็จะได้ไปบังเกิดในสวรรค์เสวยผลบุญแห่งความกตัญญูกตเวทีของตน พระราชากบิลยักษราชได้ยินดังนั้นก็ชื่นชมโสมนัสตรัสกับสุวรรณสามว่า ท่านทำให้จิตใจและดวงตาของข้าพเจ้าสว่างไสว ข้าพเจ้ามองเห็นธรรม ต่อนนี้ไป ข้าพเจ้าจะรักษาศีล จะบำเพ็ญกุศลกิจ จะไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์อีกแล้ว พระราชาปฏิญาณแล้วก็ทรงขอขมาโทษที่ได้กระทำให้สุวรรณสามเดือดร้อน แล้วพระองค์ก็เสด็จกลับพาราณสี ทรงปฏิบัติตามที่ได้ตรัสไว้ทุกประการจนตลอดพระชนชีพ ฝ่ายสุวรรณสามก็เลี้ยงดูปรนนิบัติพ่อแม่ บำเพ็ญเพียรในธรรม เมื่อสิ้นชีพ ก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกร่วมกับพ่อแม่ ด้วยกุศลกรรมที่กระทำมาคือ ความเมตตากรุณาต่อมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย และความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา อันเป็นกุศลกรรมสูงสุด ที่บุตรพึงกระทำต่อบิดามารดา ความมีเมตตาจิต จะทำให้ชีวิตสุขสงบได้ โดยไร้ภยันอันตรายใดๆ ธรรมนั้นคือเกราะแก้ว มิให้ถูกผู้ใดทำร้ายได้เป็นแน่แท้